นี่เลยค่ะทุกคนวันนี้แต้มจะพามากินแกงเห็ดแครงกับหน่อเหรียงนะแกงทีเห็ดแครงใส่หน่อเหรียงใส่กุ้งสดให้อร่อยไปเลยค่ะมื้อนี้นะ เห็ดแครงเนี่ยบางทีอาจจะเรียกว่าเห็ดตีนตุ๊กแกค่ะหรือว่ามีใครเรียกแบบอื่นอีกลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะเราก็มาเริ่มต้นด้วยการตัด ต้นของเห็ดก่อนก็เรียกอะไรไม่แน่ใจก็ตรงตีนเห็ดนั่นแหละเพราะว่าส่วนนี้มันจะแข็งๆน้อยนึงนะเราก็จะตัดออกทิ้งไปเลยค่ะเอาแต่ส่วนของดอกมันไว้เลยค่ะปกติหน้าฝนเนี่ยเห็ดเนี่ยมันจะขึ้นตามโคนไม้ค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มีการพัฒนาค่ะมีการเพาะออกมาขายแล้ว รสชาติก็อาจจะมีความแตกต่างกันสักน้อยค่ะแต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยค่ะถึงวันนี้แต้มจะเอามาแกงกับหน่อเหรียงนะพอดีหน่อเหรียงมันยังเหลืออยู่เลยแล้วก็แกงใส่กุ้งสดด้วยสักนิดหนึ่งแล้ว เรามาเริ่มต้นแกงกันเลยจ้าใส่ทีนะขั้นตอนแรกนะจากนั้นเราก็จะใส่เป็นพริกแกงทีค่ะแล้วก็กับเคยนะ ละลายแล้วก็ตั้งให้เดือด จากนั้นเราก็เอาใส่เห็ดแครงของเราเลยค่ะใส่เห็ดแครงลงไปแล้วก็ตามไปด้วยกุ้งสดของเราไปเลยเหมือนกันค่ะคนไปสักทีสองทีแล้วก็ตามไปด้วยหน่อเหรียงของเราเลยจ้ะ พอกุ้งกับเห็ดแครงมันสุกง่ายมากนะเราก็ใส่หน่อเหรียงตามไปค่ะหน่อเหรียงโดยปกติเรากินดิบก็ได้อยู่แล้วใส่หน่อเหรียงลงไปปุ๊บคนสองสามทีก็ได้แล้วค่ะช่วงจังหวะนี้ปรุงรสไปเลยนะแต่ว่าแต่ไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะเพราะว่ามันคิดว่ามันร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงค่อยไปเติมน้ำปลาทีหลังเอานะชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานค่ะถ้าใครไม่ชอบแบบแนวแกงทีนะแครงก็สามารถไปทำคั่วกลิ้งได้ร่อยเหมือนกันเลยค่ะหรือไม่อีกเมนูนึงก็คือเอาไปหมกกับเครื่องแกงค่ะห่อใบตองนะแล้วก็ไปย่างหอมมากค่ะใครอยากชิมลองไปทำเมนูนี้ตามดูนะคะเห็ดแครงใส่กุ้งสดเลยจ้า